โอ้โหนี่ก็แสบเหลือเกิน เก็บก่อนเลย มีเสียงพูดแล้ว เฮ้ย มึงเสร็จยังวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่คนเรา
ปังปังปังไอ้ปื๊ด
ไหน
ที่ปืนด้วย
เออ
เหรอ
ปื๊ดเสร็จยัง
เออ
บอกว่าหนูก็นั่งทำไมบอกยังยังยังไม่เสร็จ
ต่อไปเหรอ
ตอบเข้าไป
เออ
โอเคมึงรอข้างนอกนะเออ
นี่ค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนเนี่ยวันเนี้ยนะ ก่อนที่เราจะนอนเนี่ย เรามีเรื่องเล่าด้วยนะ มีเรื่องเล่า พี่มาร์ทอะเขามีเรื่องเล่าบางอย่างที่จะเล่าให้ฟัง
ใช่
ส่วนสตาร์ก็จะนั่ง
แต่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 ตอนเนี้ยเอาเอาออกได้ยัง
เอาออกได้แล้ว
เอาเหรอโอเค
แล้ว
พี่มาร์ทเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยสิ
แสบตาเหลือเกิน
ประสบการณ์อะไรเกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องอะไร
ที่โรงเรียน
หลอนๆเนาะ
เอาจริงปะ
หลอนหลอนมาก
ไม่ได้
เออเอาดิดิ
มันเกิดที่ว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเรียนอยู่ เรียนอยู่แหละ ปวดฉี่มาก ตอนนั้นเป็นตอนกำลังจะเลิกเรียนแล้ว อาจารย์เขาก็ไม่ให้ลงไปแหละ อารมณ์แบบมันใกล้เลิกเรียนแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวให้ลงทีเดียวใช่ไหม
อืม เขาก็ให้ลงอีกทีตอนเลิก
อ๋อ
พอตอนเลิกเสร็จ ไปเข้าห้องน้ำในทีเนี้ย พอเข้าห้องน้ำอยู่ ไอเราก็ปวดท้องซะด้วย
เออ
นี่ก็ว้าวุ่นเลย
เดี๋ยวเอาฮาหรือเรื่องจริงเนี่ยเรื่อง
อ๋อ นี่เรื่องจริง
เอาเหรอเอาเหรอเอา
เออ
นี่ก็สงสัย
นี่นี่เรื่องจริง
เอาไป
คือพอปวดท้องอะ ไปนั่งเข้าห้องน้ำนั่งสักพักหนึ่ง ตอนนั้นโทรศัพท์เราแบตหมด ฝากชาร์จที่เพื่อน เราก็ไม่มีอะไรทำเนาะ นั่งแคะเล็บไป
อืมประสบการณ์เรื่องจริงนะ
แคะไปสักพักหนึ่ง ตอนนั้นก็น่าจะสามโมงครึ่งก็กลับกันหมดละ ไม่มีใครแล้วเพราะว่าอยู่ซ้อม
เอ๊ะพี่มาเออหรือเปล่า
ไม่ได้ซ้อมอะไรนะ
น้องถาม
เออหรือเปล่า
ซ้อมเต้น
อ๋อทำได้ที่ว่าเอ้ยหรือเปล่าน้องถาม
อืม ใช่ นั่งอื้ออยู่
เออใช่ใช่ใช่
นั่งอื้ออยู่เลย
เออ อย่าไป
โอ้โห นี่ก็แสบเหลือเกิน เก็บก่อนเลย ก็นั่งไป ก็ไม่คิดว่าจะมีใครแล้วเพราะอาจารย์เขากลับกันหมดแล้วเนาะ ก็นั่งสักพักหนึ่งได้ยินเสียงน้ำไหล
บางที
ก็ไม่คิดว่ามีใคร เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเท้าเลย ไม่ไม่ได้ยินเลยอยู่ๆก็มีเสียงน้ำไหล
บางที บางทีห้องน้ำมันเสียหรือเปล่า
ห้องน้ำไม่ได้เสียทุกอย่างปิดหมดแล้วสักพักหนึ่งก็มีน้ำไหลออกมา อันนี้เรื่องจริงนะ
อืม
เดี๋ยวก็มีคนอ้วนอยู่ในห้องน้ำ
ใช่ไหม
เออใช่แล้ว
ก็ ก็นั่งก็ไม่ได้คิดอะไร อาจจะมีแบบ ก็คิดว่ามีคนมาก็อาจจะเป็นนักย่องเบาไง เออ คิดว่าอะไร
รายงานต่อเลย รายงาน
ก็นั่งไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่ง มีเสียงเคาะประตูเกาะเกาะเกาะ ไอ้เราก็ตกใจ เพราะว่าห้องข้าง ๆ อะ ยังไม่ได้เปิดออกเลย
ไม่มีเสียงเปิดประตูเงี้ยเหรอ
ใช่ตอนแรกมันปิดไว้ ก็ยังไม่มีเปิดออก ก็นึกว่ายังไม่ออก ก็นึกว่าเพื่อนมาตาม ไม่รู้ว่าตกส้วมหรือเปล่า
เออมันนานจัดเหรอหรือไง
มันนานจัดไง อยู่ในนั้น หนูอยู่ในนั้นก็น่าจะประมาณ โอ้โฮ เกือบครึ่งชั่วโมงอะ ออกไม่หยุดเลย
อ๋อรู้แล้วแหละเอาอะไรออกอ่ะ
ใช่ ออกไม่หยุดเลย
อ่า
จนตอนนั้นน่ะ
ไม่ตายเหรอครึ่งชั่วโมง
พอเพื่อน ไม่ตาย คือมันออกตลอดเลย เหนื่อยสิพกยาดมเข้าไปอันหนึ่ง
เออเออ
อืม
เหม็น
เหม็น อืม กดเอา กดเอาอะ จนไอ้ที่กดจะหักแล้ว
อืม
อืม พอเราได้ยินเสียงเคาะ มีเสียงพูดแล้ว "เฮ้ย มึงเสร็จยังวะ?"
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ปะวะ
ใช่ เออ ใช่คนเปล่าวะ เพราะว่าไม่เคยได้ยินเสียงนี้เลย อาจจะเป็นแบบพวก รุ่นพี่มาเคาะ
ตั้งใจมากเลย
เออ
เออ
พี่มาเคาะ
ทำมอง
และไอ้คนข้างในมันก็ไม่ตอบไง
ฮะเคาะห้องข้างๆอ้าว
เออ ห้องข้าง คนข้างในก็ไม่ตอบ
ห้องหนู
เขาก็บอกว่า
เฮ้ย
"เคาะห้องผิดเปล่าวะ
หรือเปล่า
ทำไมไม่มีใครตอบเลย" นี่ มันก็เลยมาเคาะห้องผม ปัง ๆ ๆ ไอ้ปื๊ด
ใจ
ที่ปืนด้วย
เออ
เหรอ
ปื๊ดเสร็จยัง
เออ
บอกว่า หนูก็นั่ง ทำไม บอก ยัง ยัง ยังไม่เสร็จ
ตอบเขาไปเหรอ
ตอบเข้าไป
เออ
โอเค มึงรอข้างนอกนะ เออ ผมก็นั่งไปสักพักปุ๊บ ผ่านไป เราก็นั่งรอให้เขากลับ อีกประมาณ 20 นาทีค่อยออก พอออกไปปุ๊บ กำลังล้างมือออกไป โอ้โฮ เห็นเลย
เต็มเต็มเลยเหรอ
เต็ม ๆ เลย
ทำไมอ่ะ
ปิดหมดแล้วไฟ
เหรอ
กลับบ้านไม่ได้รั้วล็อก
อ้าว
อ้าว
ทำไมอ่ะ
ไม่ไหวแล้วต้องโทรกับแม่ ไป ที่บ้านต่อ
ที่กลับไปอึที่บ้าน
โธ่
โธ่เราก็ตั้งใจฟังสรุปอะคือมีใครไหม
มี มีคน แต่เขาน่าจะกลับไปแล้ว เพราะว่ามันผ่านมา 20 นาทีแล้ว
ไอ้ไอ้ปื๊ดอะนะ
อ๋อพ่อเข้าใจแล้วที่มันเรียกว่าไอ้เปิ๊ดไอ้เปิ๊ดเนี่ยคือเพื่อนอะเหมือนมาตามแต่ว่า
ใช่
ก็ไม่มีเสียงห้องน้ำข้างๆออกไม่มี
ไม่มี
เฮ้ย
อืม
มันน่าแปลกเหมือนกันนะ
มันคือเรื่องจริงปะเนี่ย
น่าแปลกเหมือนกัน
นั่นน่ะสิ
แต่ออกมาก็ไม่เจอเขานะ
เออ
ก็ไม่ได้ยินเสียงเดินด้วย
ไอ้ปื๊ดอะนะ
เออ ที่เขาเรียก "ไอ้ปื๊ด"
ไม่ที่ ใช่ที่เป็นห้องน้ำข้างๆอ่ะ
เงี้ยเออ ไม่ได้ยินเสียง
อ๋อ
อืม
เออพ่อเข้าใจแล้ว
น่ากลัว
เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย
ที่โรงเรียนใหม่เหรอ
ใช่ โรงเรียนใหม่เนี่ยแหละ
เฮ้ยจริงดิเปิดออกให้
อือ อาใช่ นี่ก็เปิดจังเลย
อืม
ปิดก่อนเลย
เออเออเออน่ากลัวน่ากลัวเหมือนกัน
อืม
เฮ้ยไหนอ่ะ
พอจะบอกอะไรให้ฟังนะว่าเมื่อ
อาปากพูด
อุ้ย
เมื่อไม่นานเนี้ยเมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยหรือเร็วๆเนี้ยเมื่อเกือบสามอาทิตย์เอง
เออเออ
มีรายการผีอะมาถ่ายที่แถวบ้านเราด้วย
ตรงข้าม
ใช่
ตรงข้ามกับบ้านเราเลย
บ้าน นะ ก็เหมือนแบบว่าติดห่างกับบ้านเราแค่ถนนกั้นแค่นั้นเองถนนเล็กๆอ่ะ
ใช่ ใช่
ใช่
ถนนสองเลน
เดี๋ยววันหลังอะ เอาง่ายๆว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปหรือยังไงอะเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
ไม่ ไม่เอา
ถ้าเกิดว่าเขา
ไม่เอา
ไม่รู้เขาจะมาถ่ายอีกหรือเปล่านะ
ไม่เอา
เออ
แต่ถ้าเขามาถ่ายอีกอ่ะเดี๋ยวเราจะไปถ่ายไปถ่ายให้
เฮ้ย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 เดี๋ยวเสื้อขาด
เออ
ดูว่าเขามาถ่ายแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาอีกไหมเพราะเขา
เอาต่อ อ่ะ
ใช่
มาสองครั้งแล้ว
ใชๆๆ
เราเก็บไว้คลิปห่น้า
โอเค เดี๋ยว ไว้คลิปหน้าเรามาเล่าให้ฟังนะ วันนี้ก็ นอนหลับฝันดี
ดี
ราตรีสวัสดิ์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้โห
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
พี่มา
อุ้ยตาตา
ร์ท พี่มาร์ท